สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำเสื้อยกทรงแบบไม่ใส่ฟองน้ำกันนะคะ มีวิธีการที่ทำได้ง่ายค่ะ ง่ายกว่าการทำเสื้ออีก มาดู วิธีการทำกันเลยค่ะ ให้เตรียมแพทเทิร์นมาตรฐานที่มีเกล็ดนะคะ แล้วก็ กดรอยออกมาให้เห็นเต็มแผ่นนะคะ จะใช้แค่เส้นเอวนะคะ แล้วก็จะมีเกล็ดในช่วงนี้ค่ะ เสื้อยกทรงตัวนี้จะทำแบบป้ายนะคะ จุดกึ่งกลางของเสื้อชิ้นหน้า ให้วัด ออกไปทางด้านซ้ายมือ สิบสองเซนติเมตรนะคะ จะเป็นป้าย เสื้อในตัวนี้นะคะ ธรรมดาเสื้อมาตรฐานที่ทำกันไว้ก็จะ บวกเจ็ด ให้เราตีเข้ามา สักหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็วัดลงมา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ จากจุด กึ่งกลางของตัวเสื้อเส้นอกนะคะ ให้วัดลงมา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จุดเกล็ดให้วัดต่ำลงมา หนึ่งจุดห้า นะคะ แล้วก็ให้เราโค้งนะคะ ตีเส้นจากเส้นป้ายอะค่ะ ไปหา บ่าด้านฝานะคะ วัดเข้าไปสักสองเซนติเมตรนะคะ โดยที่เวลาลากเส้นให้ผ่านจุด หนึ่งจุดห้า กลางอกนะคะ แล้วก็จากเส้นทางด้านฝามือนะคะ หนึ่งจุดห้า ข้างตัวค่ะ ก็ให้โค้งขึ้นไปด้านบนที่คอนะคะ โดยที่ให้วัดต่ำลงสักหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็จะโค้งเส้นไปหาค่ะ ก็จะตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ เสื้อในก็จะ ให้เห็นชัดๆ ถ้าสมมติว่าเป็น เป็นทรงนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ที่เป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้เราวัดลงมาจากจุดนี้นะคะ แปดเซนติเมตร ในรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ ก็จะเป็น ทรงของเสื้อในค่ะ เวลาเราเย็บ เราก็เย็บเกล็ดตรงนี้นะคะ เราก็ตีออกสักสามเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของ ข้างรักแร้นะคะ ช่วงนี้ถ้าเราไม่เก็บนี่มันจะเหลือนะคะ จุดนี้กับจุดนี้นะคะ ก็ให้เราแบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็ตี ตีเกล็ด สักหนึ่งเซนติเมตรหรือว่า หนึ่งจุดห้า นะคะ เพราะว่า ในจุดนี้เราต้องเก็บให้หมดนะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทปติดไว้ค่ะ เวลาเราทำเสื้อในเสร็จออกมาช่วงข้างรักแร้ก็จะเก็บสวยนะคะ จะไม่มีผ้าที่ว่า ยื่นออกมา ชิ้นหน้าเราก็ตัดออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าจุดป้ายจริงๆนะคะ พอเราตีเส้นแล้ว จะห่างจากเส้นประมาณแปดเซนติเมตรนะคะ ในจุดนี้ จะห่างนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เส้นข้างบนนะคะ แล้วเราก็ตัดออกมาทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะ เพราะว่าจะใช้การกลับด้าน แล้วก็ทำสาย เป็นไส้ไก่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ จะใส่ไส้ไก่ในจุดนี้นะคะ สามสิบห้าเซนติเมตร เราก็ตัดออกมาค่ะ เนี่ย ตัดตามนี้เลยค่ะ เวลาเราเย็บ เราก็ปิดเกล็ด ช่วงนี้เราจะปิดเกล็ดนะคะ หมายถึงเราเย็บเก็บเกล็ดอะค่ะ แต่ในส่วนข้างรักแร้ ในส่วนนี้ให้เราปิดสกอตเทปไว้นะคะ พอทำเสร็จมันก็จะออกมาเป็น เป็นรูปทรงนิดๆอะค่ะ และเวลาเรามาวางนะคะ เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะว่าตรงนี้คือเส้นกึ่งกลางตัว เวลาเราป้ายแล้วเราจะได้ป้ายถูกว่าอยู่ในจุดไหนนะคะ และในส่วนของใต้อก เราก็จะใช้ผ้า สักห้าเซนติเมตรนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ แล้วเราก็วัดรอบอก ใต้อกอะค่ะ ว่าเท่าไหร่ เราก็ตัดผ้าออกมา ทำเหมือนเรากุ้นนะคะ แต่ว่ากุ้นทั้งหมด เราจะตัดผ้าห้าเซนติเมตร เวลาได้กุ้นก็จะได้ประมาณสองเซนติเมตรถึง สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใต้อกนะคะ แล้วเราก็ทำกุ้นเข้าไปในชิ้นหน้าค่ะ มาดูชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังก็จะมีเกล็ดเหมือนกันนะคะ จากจุดข้างตัวก็วัดลง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นลงมา แปด เซนติเมตรเท่าชิ้นหน้านะคะ ด้านข้างจะต้องเท่ากันค่ะ แล้วก็วัดเข้าไป หนึ่ง เซนติเมตร จากเส้น เส้นอกนะคะ ของชิ้นหลังให้วัดลงมา สาม เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดลงมาอีก หกจุดห้า ถึง หกจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นมาค่ะ ด้านหลังจะเล็กกว่า ด้านข้างนิดหนึ่งนะคะ จะเล็กกว่าประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ในส่วนของเกล็ด ก็ปิดเกล็ดนะคะ โดยใช้สกอตเทปปิดไว้นะคะ ถ้าใครต้องการเป็นตะขอด้านหลังก็ตัดทั้งหมด สี่ชิ้น ถ้าใครต้องการ ตะขอด้านข้างก็ตัดทั้งหมด สองชิ้นนะคะ แล้วก็กลับด้าน แล้วก็ทำ สายผูก สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เมื่อตัดออกมานะคะ ชิ้นหน้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นหลัง ในจุดนี้ถ้า ถ้าเย็บ ก็จะออกมาเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ จะเป็นทรงนม มาดูวิธีการทำกันนะคะ ชิ้นหน้าเวลาเย็บนะคะ เราก็เก็บเกล็ด ทั้งชิ้นนอก แล้วก็ชิ้นด้านในให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เย็บโดยรอบ แล้วก็กลับด้านออกมานะคะ แล้วก็เย็บในส่วนของผูกไหล่สัก สามสิบห้า เซนติเมตร ทำเป็นไส้ไก่นะคะ ก็สอดเข้าไปแล้วก็เย็บโดยรอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็รีดให้เรียบ ในส่วนของใต้อกเราจะใช้วิธีการกุ้นผ้านะคะ ตัดผ้าสัก ห้า เซนติเมตร แล้วก็กุ้นนะคะ ก็จะเหลืออยู่ในช่วงนี้ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร จะเป็นช่วงใต้อกอะค่ะ เวลาวางนะคะ เราก็วางให้กึ่งกลางของ เวลาป้ายเสื้อในอะค่ะ ชิ้นหลังเราก็นำส่วนที่ถูกนะคะ มาประกบกันแล้วก็เย็บกลับด้าน แล้วก็ทำสาย สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตัดผ้าเฉลียง สาม เซนติเมตร แล้วก็กลับเป็นไส้ไก่ค่ะ ในส่วนปลาย เราก็จะ กุ้นเหมือนกันนะคะ เหมือนชิ้นหน้าประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็มา เอาด้านถูกกับด้านถูกมาประกบกันนะคะ ใน ในส่วนของสายนะคะ เราก็วางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็น จุดว่าจะต้องใส่ในช่วงไหนนะคะ ดูจาก ชิ้นหน้ามาเลยค่ะ มันจะตรงกันค่ะ แล้วก็นำส่วนที่ถูก ทั้งสองด้านนะคะ มาประกบกัน แล้วก็เย็บด้านข้าง ส่วนด้านซ้ายนะคะ จะติดตะขอค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แนะนำว่าในส่วนของเวลาเรามาเย็บกุ้นที่ใต้ราวนมนะคะ แนะนำผ้าเฉลียง เพราะว่ามันจะมีความยืดหยุ่นนะคะ ให้ตัว คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ